ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เกิดเหตุจลาจลในพื้นที่ภาคเหนือของสยาม สืบเนื่องจากความไม่พอใจในการปกครองรูปแบบใหม่ของสยาม กลุ่มเงี้ยวได้เข้ายึดสถานที่สำคัญของเมืองแพร่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้พลโทเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เป็นแม่ทัพใหญ่คุมกองทหารจากกรุงเทพและราชบุรี จำนวน แปด กองพัน ยกขึ้นไปปราบปราม และทรงโปรดให้ผู้ว่าราชการเมืองใกล้เคียง คุมไพร่พลยกไปเป็นส่วนล่วงหน้าเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ กองทัพของพลโทเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เดินทางถึงเมืองแพร่ ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้จัดการสอบสวนและจับกุมผู้กระทำผิด เพื่อส่งฟ้องศาลเป็นผลสำเร็จ ภายหลังจากเหตุการณ์กบฏเงี้ยวจบลง ระหว่างเดินทัพกลับกรุงเทพ ได้หยุดตั้งค่ายพักแรมที่เมืองพิษณุโลก และพิจารณาเห็นว่า ในพื้นที่ภาคเหนือควรมีกำลังทหารประจำการไว้บ้าง จึงได้จัดตั้งกองทหารขึ้นหนึ่งกอง เพื่อให้มีกำลังทหารรูปแบบใหม่ไว้แก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ในภาคเหนือได้อย่างทันท่วงที กองทัพภาคที่สามจึงได้ยึดถือเอาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสถาปนากองทัพภาคที่สาม ด้วยเพราะเป็นครั้งแรกที่มีการนำกำลังทหารเข้าคลี่คลายปัญหา และนำความสงบสุขในภาคเหนือกลับมาได้ และเป็นจุดเริ่มต้นของหน่วยทหารในเขตภาคเหนืออีกด้วย จากนั้นเป็นต้นมาหน่วยทหารในพื้นที่ภาคเหนือ ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามสภาวะการที่เกิดขึ้นในแต่ละห้วงเวลา จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กองทัพบกได้จัดตั้งกองทัพที่สามขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลก และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ได้แปรสภาพจากกองทัพที่สามเป็นกองทัพภาคที่สาม มีที่ตั้งณค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก จวบมาจนถึงปัจจุบัน กองทัพภาคที่สาม รับผิดชอบพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ โดยมีโครงสร้างการจัดประกอบด้วยหน่วยบังคับบัญชา คือกองบัญชาการกองทัพภาคที่สาม โดยมีกองทัพน้อยที่สามเป็นส่วนช่วยอำนวยการยุทธในยามสงคราม หน่วยกำลังรบจำนวนสามกองพล ได้แก่กองพลทหารราบที่สี่ กองพลทหารราบที่เจ็ด และกองพลทหารม้าที่หนึ่ง หน่วยส่งกำลังบำรุง ได้แก่กองบัญชาการช่วยรบที่สาม หน่วยภูมิภาคจำนวนสิบหน่วยได้แก่มณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดถึงมณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบหน่วยช่วยพัฒนาประเทศได้แก่กองพลพัฒนาที่สามและยังมีกำลังประจำถิ่นอีกจำนวนห้ากรมทหารพรานกองทัพภาคที่สามได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายและมาตรการเฉพาะของกองทัพบกกล่าวคือพร้อมรบทุกสถานการณ์เป็นทหารอาชีพที่มีเกียรติเทิดทูนสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกองทัพบกได้แก่เป็นกองทัพบกที่มีศักยภาพทันสมัยเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนและเป็นหนึ่งในกองทัพบกชั้นนำของภูมิภาคและคำขวัญกองทัพบกความว่าเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน สวัสดีครับผมพันโทเสรีทองคู่ครับวันนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทางทหารกองทัพภาคที่สามภายในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพภาคที่สามหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือครับ พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้สายน้ำและภูเขารวมถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายของชนเผ่ามากมายในพื้นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบสานต่อยอด ให้คงไว้คู่ชาติคู่ไทยสืบไปซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดำรงคงอยู่ได้ด้วยบรรพบุรุษของเราดำรงความมุ่งมั่นในการสละชีวิตเลือดเนื้อรักษาผืนแผ่นดินและมรดกอันงดงามเหล่านี้ไว้อย่างมากมายและได้รวบรวมตอนหนึ่งไว้ในพิพิธภัณฑ์ทางทหารกองทัพภาคที่สามที่ขอเชิญทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมด้วยกันครับ บริเวณห้องโถงด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ทางทหารกองทัพภาคที่สามประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์ปฐมซึ่งศิลปาจารย์เมืองพิษณุโลกจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตได้สร้างเป็นองค์ต้นแบบในการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในพิพิธภัณฑ์จะแบ่งออกเป็นสามห้องด้วยกันครับห้องแรกห้องวีระราชาอยุธยาธนบุรีรวบรวมประวัติศาสตร์เกี่ยวเนื่องกับเมืองพิษณุโลกและบูรพกษัตริย์ที่ประทับณจังหวัดพิษณุโลก ภายในห้องนี้นะครับได้รวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเมืองพิษณุโลกและบูรพกษัตริย์ไว้มากมายนับตั้งแต่การเสด็จมาประทับของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและเปลี่ยนชื่อเมืองสองแควเป็นเมืองพิษณุโลกตั้งแต่ในรัชสมัย ต่อจากนั้นในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสมหาราชผู้กอบกู้ชาติไทย จากนั้นมีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเกิดยุทธนาวีครั้งสำคัญที่บ้านปากพิงตะวันตกในการป้องเมืองพิษณุโลก และคราสำคัญสุดในสมัยนั้นคือรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในศึกอัสไซวุนกี้ในการป้องเมืองพิษณุโลกซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญยิ่งของเมืองพิษณุโลกครับ ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถยังคงมีปรากฏอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกหลายแห่งแต่สถานที่หนึ่งซึ่งถือว่ามีความสำคัญยิ่งก็คือที่วัดจุฬามณีครับสถานที่แห่งนี้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงออกผนวดพร้อมข้าราชบริพารในรัชสมัยซึ่งยังมีร่องรอยที่น่าสนใจให้ท่านได้ไปศึกษาในพื้นที่จริงจนถึงทุกวันนี้ครับ ในห้องนี้ยังได้จำลองศาสตราวุธในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เป็นศาสตราวุธประจำพระองค์ไว้ให้ได้ศึกษาจุดนี้จะเป็นจุดที่แสดงศาสตราวุธในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งแต่พระมาลาเบียงพระแสงของเงาแสนพลพ่าย รวมถึงศาสตราวุธอื่นๆในรัชสมัย ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับทรงกระทำศึกสงครามในรัชสมัยตลอดพระชนชีพซึ่งปรากฏเป็นแผนภาพซึ่งมีการรวบรวม เป็นเส้นทางเดินทัพในพระองค์นะครับซึ่งแผนภาพแห่งนี้นำออกมาจำหน่ายแผ่นละห้าบาทนำรายได้ไปจัดสร้างโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณหน่วยทหารแห่งนี้ซึ่งเป็นงานเขียนที่มีคุณค่าของพันเอกเยื้อนนายทหารท่านหนึ่งที่รับราชการอยู่ในกองทัพภาคที่สามได้รวบรวมเอาไว้ ในการมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของน้องๆเยาวชนจากสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือจะมาเยี่ยมชมวิดีทัศน์ที่เกี่ยวเนื่องกับบูรพกษัตริย์และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่เพียงท่านแตะสัมผัสจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษท่านสามารถจะเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์โดยย่อได้ผ่านคลิปวิดีโอต่างๆเหล่านี้ด้วยคู่ขนานกับภาพเขียน ภาพประวัติศาสตร์ที่จัดเรียงไว้ในพิพิธภัณฑ์ด้วยครับ และห้องนี้นะครับห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์เป็นเรื่องราวเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์จักรีเริ่มตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่หลังสิ้นรัชสมัยของกรุงธนบุรี จะเป็นห้องที่รวบรวมพระราชประวัติพระราชกรณียกิจเรื่องราวเกี่ยวกับการทหารซึ่งเริ่มมีการปรับเปลี่ยนตั้งแต่รัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่และเข้าสู่รูปแบบที่สมบูรณ์ในสมัยรัชกาลที่ห้าภายในห้องแห่งนี้ครับ หลังจากสมัยรัชกาลที่ห้าสืบมาเราเริ่มเข้าสู่ความเป็นสากลด้านการทหารมากขึ้นเราส่งกองทหารไปร่วมรบในสงครามมหาเอเชียบุรพาในสงครามโลกในการรักษาสันติภาพตลอดจนการพัฒนาประเทศคู่ขนานกับงานด้านการทหารกันไป ความเปลี่ยนแปลงด้านการทหารและความเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองไทยเปลี่ยนมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากสงครามการต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยการต่อสู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการพระราชทานต่างๆก่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพระสงฆ์นิกรสืบมาครับ ในรัชสมัยตั้งแต่การเสด็จประพาสภาคเหนือในปี สองพันห้าร้อยเอ็ด ก่อให้เกิดโครงการแผนงานกิจกรรมต่างๆมากมายที่พัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งเป็นไปตามแนวพระราชปณิธานเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม และจากการตราตรำทรงงานในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและทั่วไทยก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ และภาพที่อยู่เบื้องหน้าท่านในขณะนี้คือ โต๊ะจำลองในการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนกล้องถ่ายรูปแผนที่วิทยุที่ใช้ในการทรงงานครับ ห้องนี้จะรวบรวมพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมถึงพระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงงานในพื้นที่รวมถึงจัดเตรียมเป็นระบบดิจิทัลสมบูรณ์แบบในการรวบรวมเรื่องราวตลอดจนความคิดเห็นของบุคคลสำคัญในพื้นที่ที่ได้กล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผูกพันกับพี่น้องในพื้นที่ภาคเหนือครับ เด็กๆหลายคนที่เข้ามาเยี่ยมชมรวมถึงผู้ใหญ่ที่ติดตามพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสามารถจะมาแตะ และเข้าไปชมเรื่องราวในแต่ละตอนที่ได้กล่าวมาได้ด้วยตนเองครับ เราก็จะเข้าไปที่แต่ละโครงการที่พระองค์ท่านทรงงานและเมื่อขึ้นมาที่พื้นที่ภาคเหนือ เราก็จะ เห็นภาพการทรงงานในพื้นที่ซึ่งนอกจากครอบคลุมทั่วประเทศแล้วในพื้นที่ของภาคเหนือเราก็มีจุดสำคัญอยู่เป็นจำนวนมาก ครอบคลุมในพื้นที่ความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามซึ่งนำกำลังทหารเข้าไปดูแลรับผิดชอบในพื้นที่โครงการเหล่านี้ด้วยครับ หลายท่านได้ร่วมในการ ทรงงานของพระองค์ท่านในพื้นที่และได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ผมได้เริ่มมารับราชการในพื้นที่กองทัพภาคที่สามเนี่ยหลังจากที่ปฏิบัติงาน รบในสงครามเวียดนามมาเรียบร้อยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ได้เดินทางมารับหน้าที่เป็นหัวหน้ายุทธการในกองทัพภาคที่สามและปฏิบัติงานที่อำเภอหล่มสักนะครับ
เมื่อถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกิดการสู้รบในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยที่บ้านหมากแข้ง จังหวัดเลยเหตุการณ์ในครั้งนั้นทรงเสด็จไปเยี่ยมราษฎรและทหารที่บาดเจ็บจากการสู้รบในพื้นที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญยิ่งในรัชสมัยครับ
บ้านหมากแข้งนี่เป็นพื้นที่หนึ่งที่อยู่ในเขต รอยต่อสามจังหวัด ก็คือพิษณุโลกเพชรบูรณ์และก็จังหวัดเลย ที่นี่ เคยถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตีซ้ำตีซ้ำ อยู่ตลอดเวลา
มุมหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ทางทหารกองทัพภาคที่สามได้แสดงถึงจุดกำเนิดของกองทัพภาคที่สามในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งได้ส่งกำลังทหารขึ้นมาปราบปรามเหตุการณ์ไม่สงบในพื้นที่มณฑลพายัพ และเมื่อปราบเหตุการณ์เรียบร้อยนะครับก็ได้สถาปนากองกำลังทหารไว้กองหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกในขณะเดินทางกลับและนั่นคือจุดเริ่มต้นของหน่วยทหารหน่วยแรกในพื้นที่ภาคเหนือที่วิวัฒนาการสืบมาจนเป็นกองทัพภาคที่สามในปัจจุบันครับ ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในพื้นที่ภาคเหนือนับแต่ก่อตั้งหน่วยทหารหน่วยแรกตั้งแต่การปราบความไม่สงบในพื้นที่มณฑลพายัพเราได้สร้างวีรกรรมในการส่งกำลังไปร่วมในวีรกรรมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งมีโมเดลให้ได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นๆมียุทธการภูขวาง วีรกรรมทหารกล้าที่บ้านห้วยโกลนและเหตุการณ์สำคัญต่างๆอีกมากมายเราเสียนักรบผู้กล้าและสามารถรักษาผืนแผ่นดินให้อยู่สุขร่มเย็น และสามารถสถาปนาความมั่นคงให้เกิดขึ้นสู่ความมั่นคงถาวรในพื้นที่และความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ครับ และนี่คือเรื่องราวโดยย่อที่มีอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ทางทหารกองทัพภาคที่สามแห่งนี้ครับ ในแต่ละพื้นที่ที่มีหน่วยทหารตั้งอยู่ยังมีนิทรรศการปลีกย่อยในแต่ละพื้นที่ให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ทั่วทั้งพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือในตอนหน้าเราจะนำท่านไปที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาวีรกรรมการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ของหน่วยทหารกองทัพภาคที่สามในพื้นที่เป็นสารคดีตอนต่อไปที่น่าสนใจจากกองทัพภาคที่สามครับ